สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราก็จะให้มาดูต้นมะลิ สี่ ปี สิบ เดือนนะครับ อันนี้ สี่ ปี สิบ เดือนนะครับ เราซื้อกล้า สอง ปีเขามานะครับ แล้วเราก็ได้มาปลูก มาอยู่กับเราก็ สอง ปี สิบ เดือน รวมอยู่กับส่วนที่เพาะอีก สอง ปีก็เป็น สี่ ปี สิบ เดือนนะครับ เรามาปลูกก็ได้ให้ลูกเราแล้วครับ ออกลูกมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนา เมษาพฤษภา จะสามเดือนแล้วนะครับ ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่ากี่เดือนสุก เราจดไว้นะครับ เริ่มออกต้นเดือนมิถุนา ตอนนี้ก็จะสามเดือนแล้วครับ ออกดกมากๆนะครับ อายุเท่ากันนะครับ ปลูกพื้นที่เดียวกัน แต่ความเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะครับ ดกนะครับ ลูกมะลิ นี่เพิ่งออกครั้งแรกนะครับ ต้นสี่ปีสิบเดือน ต้นนู้นก็ออกแล้วครับ ทยอยออกนะครับ เราซื้อไซส์สองเมตรเข้ามาก็หลายร้อยต้นนะครับ ตอนเราเริ่มปลูก ตอนนี้เราก็เริ่มปลูกมาสามปีแล้วนะครับ สามปีกว่า แต่อายุกลุ่มนี้นะครับ สี่ปีสิบเดือนนะครับ ให้ลูก บางต้นก็ยังไม่ให้ลูกนะครับ พื้นที่เดียวกันซื้อมากล้าสองปีเหมือนกัน ความเจริญเติบโตความอวบของต้นจะไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ บางต้นก็หน้าสามหน้าสี่แล้ว บางต้นก็ยังหน้าสองอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ให้ลูก ต้นอวบไม่ให้ แต่ถ้า <laughs> ต้นเล็ก ต้นเล็กกว่าให้ลูก ต้นนี้ต้นใหญ่สมบูรณ์มากนะครับ ต้นนี้ สี่ปีสิบเดือน ต้นอวบมากนะครับ ต้นนี้แต่ไม่ให้ยังไม่ให้ลูกครับ ต้นนี้ก็สูงนะครับ สูงประมาณห้าเมตรกว่าแล้วครับ สี่ปีสิบเดือน จะสูงกว่าเขามั้งครับเนี่ย ห้าเมตรกว่า ลำต้นก็อวบครับ ต้นนี้ก็ประมาณสี่เมตรนะครับ สี่ปีสิบเดือน ต้นที่ให้ลูกนี่ก็ประมาณสี่เมตรกว่าๆนะครับ เราซื้อกล้าเข้ามาสองปีมาก่อนมาปลูกนะครับ ก่อนที่เราจะเพาะ เพาะปลูกเองและแบ่งจำหน่ายนะครับ ตอนนี้เมล็ดอย่างเดียวเราปลูกปลูกไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าต้นแล้วครับ นี่กล้าในกระถางนี่เราแบ่งจำหน่ายนะครับ สองเมตรกว่านะครับ กล้าเรามีตั้งแต่เจ็ดสิบเซนถึงสองเมตรกว่า เกือบสามเมตรครับ ดกมากๆนะครับ ซ่อนใบก็มีครับ ไล่รุ่นนะครับ ออกทั้งปีครับ เดี๋ยวเขาก็จะเตรียมจะออกดอกอีกแล้วนะครับ นี่ ก้าเราก็มีเกือบสามเมตรนะครับ ต้นแข็งแรง ไปปลูกแล้วไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลย แข็งแรงมากนะครับ ต้นแข็งแรงนะครับ เกือบสามเมตรนะครับ ต้นนี้ ในกระถางนี้แบ่งจำหน่ายนะครับ สองเมตรห้าสิบ สองเมตรเจ็ดสิบ นี่ก็น่าจะมีหลายพันต้นนะครับ ก้าเรามีตั้งแต่เจ็ดสิบเซนขึ้นไปนะครับ นี่สวนป่าเราปลูกรวมไปนะครับ ผักหวานป่าก็มี อันนี้มะลิที่เราปลูกไปนะครับ สองปีกว่า ปีกว่าๆปลูก ซึมแทรกเสริมไปในป่าใหญ่นะครับ ก็ด้านในเราก็มีอีกเยอะนะครับ มีเกือบ สองหมื่น ต้นนะครับ ทั้งหมด มีไซส์ตั้งแต่ เจ็ดสิบ เซนไปถึง สองเมตรแปดสิบ นะครับ